ทองคำสินทรัพย์ที่อยู่คู่กับมนุษยชาติมานับพันปี แต่ในยุคที่อะไรๆก็ผันผวนไปหมดแบบนี้ คุณค่าของมันกำลังถูกท้าทาย และถูกนิยามใหม่อีกครั้งนะครับ ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า อะไรคือพลังที่ขับเคลื่อนราคาทองคำในปี 2025 และที่สำคัญนักลงทุนอย่างเราๆ ควรจะรับมือกับมันอย่างไร เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ปริศนาข้อใหญ่ข้อแรกเลย ที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกตอนนี้ต้องขมวดคิ้วสงสัยกัน ก็คือเรื่องที่ทองคำเนี่ย มันเหมือนจะท้าทายกฎแรงโน้มถ่วงยังไงอย่างนั้นเลย คือตามหลักเศรษฐศาสตร์แบบเดิมๆเลยนะครับ เมื่อดอกเบี้ยสูงขึ้น ทองคำที่มันไม่ได้ให้ผลตอบแทนในตัวเองเนี่ย ค่าของมันก็ควรจะน้อยลงใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้มันกลับตาลปัตรเลยครับ ราคาทองคำกลับพุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่ซะอย่างนั้น นี่แหละครับคือความผิดปกติที่เราต้องหาคำตอบกัน สไลด์นี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกเลยครับ ปกติแล้วเนี่ย กราฟสองเส้นนี้คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงกับราคาทองคำมันจะวิ่งสวนทางกันมาตลอด แต่อยู่ๆตอนนี้กลับจูงมือกันวิ่งขึ้นไปพร้อมกันซะงั้น มันบอกอะไรเรา มันกำลังบอกเราว่า เฮ้ย มันต้องมีปัจจัยใหม่อะไรบางอย่างที่ทรงพลังกว่าเข้ามาในสมการนี้แล้วล่ะ แล้วไอ้พลังที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ อะไรที่สามารถท้าทายกฎเกณฑ์ทางเศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นจริงมาตลอดได้ เรากำลังจะไปทำความรู้จักกับผู้เล่นที่มองไม่เห็นรายใหม่ในตลาดทองคำกันครับ คำตอบมันซ่อนอยู่ในคำนี้เลยครับ De-dollarization พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเทรนด์ระดับโลกที่หลายๆ ประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มตลาดเกิดใหม่กำลังพยายามลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้างเสถียรภาพและความเป็นอิสระทางการเงินให้กับตัวเอง และแน่นอนครับว่าทองคำก็คือเครื่องมือชิ้นสำคัญในเกมนี้ และนี่คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ครับ ตัวเลขบนสไลด์นี้มากกว่า 1,000 ตัน คือปริมาณทองคำมหาศาลที่ธนาคารกลางทั่วโลก แห่กันเข้าซื้อในแต่ละปีนะครับ ย้ำว่าแต่ละปี เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เลย มันคือคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของตลาด ลองดูที่แผนภูมินี้กันนะครับ เห็นชิ้นใหญ่ ๆ ที่ไฮไลท์ไว้นั่นไหมครับ นั่นแหละครับ คือสัดส่วนความต้องการทองคำที่มาจากธนาคารกลาง คิดเป็นถึง 25%หรือ 1 ใน 4 ของทองคำที่ขุดได้ใหม่ทั้งหมด พวกเขาได้กลายเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของตลาดไปเรียบร้อยแล้ว ประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ ผู้ซื้อกลุ่มนี้ไม่ใช่กองทุนที่เข้ามาเก็งกำไรแล้วก็ออกไปนะครับ แต่พวกเขาคือผู้ซื้อเชิงกลยุทธ์ที่ไม่สนใจราคาในระยะสั้น การกระทำของพวกเขากำลังสร้างฐานราคาใหม่ที่แข็งแกร่งมากๆให้กับทองคำโอเค พอเข้าใจพลังขับเคลื่อนใหม่แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในฐานะสินทรัพย์ลงทุน ทองคำน่าสนใจแค่ไหนเมื่อเทียบกับหุ้น เรามาตรวจสอบความจริงเรื่องนี้กันครับ แต่ก่อนที่เราจะมองไปข้างหน้า เราต้องเรียนรู้จากอดีตก่อนนะครับ ทองคำไม่ใช่สินทรัพย์ที่จะมีแต่ขาขึ้นเสมอไป อย่างที่เห็นในไทม์ไลน์นี้ มันเคยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายยาวนานเกือบ 20 ปีมาแล้ว การเข้าใจความเสี่ยงคือหัวใจของการลงทุนเลยค่ะ แต่คำถามคือ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ คำตอบน่าจะอยู่ที่ภาพเปรียบเทียบนี้เลยครับ สถานการณ์ในยุค 80 ที่ธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยอย่างบ้าคลั่ง และธนาคารกลางอื่นๆ เทขายทองคำมันตรงกันข้ามกับภาพที่เราเห็นในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง ที่ตอนนี้ธนาคารกลางกลายมาเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุด ทีนี้มาดูข้อมูลเชิงเปรียบเทียบกับตลาดหุ้น S&P 500 กันบ้างครับ ในระยะยาวต้องยอมรับว่าหุ้นยังคงเป็นราชาแห่งผลตอบแทน แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดในตารางนี้คือ ช่องสุดท้าย correlation หรือค่าความสัมพันธ์ที่เกือบจะเป็นศูนย์ของทองคำนี้แหละค่ะ และไอ้ค่าความสัมพันธ์ที่ต่ำนี่เอง ที่คือหัวใจของคุณค่าของทองคำในพอร์ตการลงทุน มันไม่ได้มีไว้เพื่อเอาชนะตลาดหุ้น แต่มีไว้เพื่อเป็นกันชนชั้นดี ในวันที่พายุพัดเข้าใส่พอร์ตของเราทำให้การเดินทางลงทุนโดยรวมราบรื่นขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจทั้งพลังขับเคลื่อนใหม่และบทบาทที่แท้จริงของทองคำแล้ว ก็ถึงเวลามาวางแผนกันค่ะว่า ในปี 2025 นักลงทุนอย่างเราควรจะมีกลยุทธ์กับทองคำอย่างไร จากบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญหลายสำนักเลยนะครับ สัดส่วนที่เหมาะสำหรับทองคำในพอร์ตระยะยาวในฐานะกรมธรรม์ประกันความเสี่ยงเนี่ย คือประมาณ 5 ถึง 10%ครับ ไม่มากไปจนฉุดผลตอบแทน แล้วก็ไม่น้อยไปจนไม่เห็นผล แต่ด้วยราคาที่ปรับตัวขึ้นมาสูงแล้ว การเข้าลงทุนแบบ all in ในครั้งเดียว อาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก กลยุทธ์ที่ปลอดภัยกว่าคือการทยอยเข้าลงทุนอย่างมีวินัย หรือที่เรียกว่า dollar cost averaging โดยอาจจะใช้จังหวะที่ราคาปรับฐานเป็นโอกาสในการเข้าซื้อครับ สำหรับช่องทางการลงทุนก็มีหลากหลายครับ ตั้งแต่การซื้อทองคำกายภาพมาเก็บไว้ ซึ่งให้ความรู้สึกมั่นคง แต่ก็มีต้นทุนในการเก็บรักษา ไปจนถึงการลงทุนผ่านกองทุน ETF ที่ซื้อง่ายขายคล่องเหมือนหุ้น แต่ก็มีความเสี่ยงของตัวกลางเข้ามาเกี่ยวข้อง การเลือกช่องทางที่เหมาะสมก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมาย และสไตล์ของนักลงทุนแต่ละคนเลย และสุดท้ายเรามามองไปในอนาคตกันครับว่า มีฉากทัศน์อะไรบ้างที่อาจเกิดขึ้น และมันจะส่งผลต่อราคาทองคำอย่างไร มี 2 เส้นทางหลักๆ ที่เศรษฐกิจโลกอาจจะเดินไปครับ ทางแรกคือ soft landing ที่เงินเฟ้อลดลงโดยเศรษฐกิจไม่ถดถอยรุนแรง ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ความน่าสนใจของทองคำจะลดลง แต่ถ้าเป็นทางที่ 2 คือ hard landing หรือภาวะ stagflation ที่เงินเฟ้อสูง แต่เศรษฐกิจชะลอตัว นี่คือสภาวะแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับทองคำเลยทีเดียวครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำความก็คือ ราคาที่เราเห็นบนหน้าจอทุกวันนี้ มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเลข แต่มันคือมาตรวัดความกลัว และค่าเบี้ยประกันความเสี่ยง จากการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกที่นักลงทุนทั่วโลกกำลังประเมินกันอยู่นั่นเอง และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อครับ ในยุคที่ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนเพียงสิ่งเดียว ราคาที่แท้จริงของกรมธรรม์ประกันความเสี่ยงที่ชื่อว่าทองคำควรจะเป็นเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้คำตอบที่แน่ชัดครับ แต่การเตรียมพร้อมคือสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ